สวยนะเนี่ย ดอกอะไรเนี่ย กินได้ไหม
กินไม่ได้
กินไม่ได้อะ สวัสดีนะคะ คุณผู้ชมวันนี้พาสาวอ้อเดินเล่นนิดหนึ่งนะคะ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์เนาะศุกร์วันที่ 10 นะคะ อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ 2 องศา หนาวมาก หนาวจริงๆค่ะ นี่อะไรนะเดี๋ยวให้ดู <laughs> ก็วันนี้ก็พากันเดินไปที่ West Hampstead นะคะ มันเป็น area คนรวยนะคะ คุณผู้ชม ไปดูว่ามีร้านกาแฟอร่อยๆทานไหมคะ สวัสดีค่ะคนสวย
สวัสดีค่ะ
<laughs> นางทำข้อสอบเยอะไปติวข้อสอบเยอะไป ก็เลยต้องพาออกมาเดินเล่นนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ไปเดินกัน
หนูคิดเยอะเกินไป
คิดเยอะเหรอ
จ้ะ
ก็เรียกคิดมาก
โอ้คิดมาก Sorry. <laughs>
<laughs> โอเค อ่ะ ดูวิว ดูวิวบ้านคนรวยนะคะ
Do you want a bagel?
โอ้โห
ดูราคาก่อนเด้อ
So big bagel ราคาก็โอเคนะ
เหรอ
อืม
5 ปอนด์นะ6ปอนด์นะ
ว้าว ก็ราคานี้แหละอ๋อ
เหรอ เอาเป้าหนูซื้อให้กิน
เออ แม่ไม่กิน
หนูไม่กิน
ว้าว ขนมเพียบเลยพี่น้อง
Cannoli
โอ้โห
อยากกินอันหนึ่งเป้า
เอาอันหนึ่ง
It's gluten free, <laughs> so
โอเค เอาอันหนึ่ง โอ้โห ขนมน่ากินมากเลย
you want the pistachio or the caramel?
Pistachio please เนี่ยอันเนี้ย
Okay.
น่ากินมาก ๆ เลยพี่น้อง มีแซลมอนด้วย
Yeah, should we get two cannoli, one each?
One each คนละอัน
โอ้
ว้าวถ้าจัดร้านได้สวยมาก
Hi, two cappuccino. Yes, and can I please have two pistachio cannoli, please? Thank you.
Get your favorite.
Yeah, no.
ชิง
Cheers.
วันนี้ได้ของอร่อยมาทานนะคะ
อืม
ถนนสายนี้เป็นถนนที่รถติดมากๆ West End Lane นะคะ ก็คือ West Hampstead นั่นแหละ ที่ว่าบ้านคนรวยน่ะ รถติดเยอะมากเลยเห็นไหมตั้งแต่ตรงนี้ไปนะ รถติดนู้นอย่างนู้นเลย แต่ที่นี่ ร้านเยอะเนาะอาเนาะ
ค่ะ
ของกินเยอะมากเลย ร้าน charity shop ก็เยอะนะคะเพื่อนๆ เพียบเลย charity shop เนี่ย โอ้เดี๋ยวให้ดูดอกไม้ก่อน ดอกไม้สวยมากเลยอ่ะ เห็นไหมทางก็แคบ รถก็ติดเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ Western Lane นะคะ Western Lane มา Feedback for this coffee.
มันโอเค
ก็ไม่
5 out of 10.
5 out of 10 เลย โอ้
5 out of 10 แปลว่า standard โอเค
Standard โอ
อร่อย
แต่ว่ามันไม่ถึงกับ
มันไม่
ว่าโอ้เดี๋ยวกลับมาอีกอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เราอู้คิดถึงจังเลย
อืมเนาะโอเค
อันที่หนูชอบที่สุด มันจะเป็นกาแฟตรงนั้นที่ใน station หรือ
อ๋อ ไม่ดื่มละ มันไม่โอเค <laughs> แม่ว่าแม็กของแมคโดนัลล์อร่อยกว่า
อืม
<laughs> ของแมคโดนัลล์อร่อยกว่าเยอะเลย
พูดความจริงนะแม่ ถ้าเราไป Waitrose นะ
อือฮึได้ของฟรีใช่ป่ะ
แล้วซื้อครัวซองอันหนึ่ง แล้วก็กาแฟนั้นมันจะเป็นฟรี
เออใช่ใช่ค่ะที่เบโทรก็
อืม แล้วก็โฟมเขาอร่อยด้วยค่ะแม่
โอ้วันหลังแล้วกันเนาะวันหน้าวันหน้าถ้าดูรถไฟ
ไม่จะต้องเอาอันเนี้ยไปเองอะแม่
อ๋อ ต้องเอาแก้วไปเอง
แม่หนูอยากได้รถแบบเนี้ยนะ
เนี่ย รถโปรด ใครมีก็มารับไปขี่ด้วยนะ
ขอเอาบันไดด้วยไหมคะนะ
รถจิ๊บ <laughs>
หนูอะปีนไม่ขึ้น
ปีนไม่ถึงใช่ไหมขาสั้น
ปีนไม่ถึง ตอนนั้นแม่เพื่อนหนูอ่ะมารับหนู เพราะว่าเราไปเซาท์แฮมป์ตันเขามารับหนูใน Land Rover โหขึ้นไม่ได้
คันแบบนี้ใช่ไหมที่มารับอ่ะ
แบบเนี้ยแต่มันสูงนิดหน่อยอะแม่ มันสูงกว่านี้อีกนะ
เหรอ
จ้ะ
แล้วอยู่ก็ ตัวเตี้ยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ โอ้
<laughs> ขึ้นมา
ขึ้นยากมากเลย แล้วตอนลงอ่ะต้อง slide down เลยนะแม่
เหรอ
Yeah.
<laughs> โอเคนะเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ จบกันตรงมืดๆนี่แหละ <laughs> บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ